พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพลาซ่า
แซ่บพาซ่าไทยซ่าวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าจะพาทุกคนแพ็คกระเป๋าขึ้นเขาไปสักการะครับเพราะว่าฤดูกาลของภูกระดึงเปิดแล้วต้องบอกเลยว่าธรรมชาติตอนนี้นะครับเขาหยุดไป4
อ๋อ
เดือนเนาะเปิดมารอบนี้สวยกว่าเดิมจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอชมพร้อมกันครับ
ค่ะ ส่วนวันนี้ค่ะใครอยากได้ไม้ม็อบนะคะจัดไปเลยค่ะกับโปรดีๆไม้ม็อบ3ชุดนะคะและยังมีผ้าถูพื้นให้อีก12ผืนด้วย
โอ้โห
990 บาทเท่านั้นเองโทรสั่งให้ทันนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับส่วนวันนี้ฮะเอาใจคนชอบทานอาหารเม็กซิกันแบบผมและก็พี่ฝนก็น่าจะชอบ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกว่าร้านนี้นะครับเขา homemade นะ
อ
รสต้นตำรับืแท้ๆจากเม็กซิกันจะเป็นยังไงไปแซ่บเลยครับ
ม
ไทยแซ่บ ปักหมุดร้านอาหารเม็กซิกันย่านลาดพร้าว ใครชอบแป้งทาโก้กรอบๆซอสฉ่ำๆ เครื่องแน่นๆ แนะนำเลยค่ะกับร้านลิซต้า ทาโก้ร้านอาหารเม็กซิกันแบบโฮมเมดสูตรต้นตำรับ ที่รังสรรค์โดยชาวเม็กซิกันแท้ๆ ที่สำคัญวัตถุดิบทั้งพริก เครื่องปรุงและเครื่องเทศ ก็นำเข้าจากเม็กซิกันทั้งหมด เมนูแนะนำนาโชทรีโอ แป้งข้าวโพดทอดอบกรอบทานคู่กับ 3 ซอส อีกเมนูชิมิชังกาด้านในเป็นไก่อบฉีกห่อด้วยแป้งตอร์ติยาทอด ส่วนเมนูนี้บีเรีย ด้านในเป็นสันคอหมูตุ๋น ตุ๋นกับเครื่องเทศเม็กซิกันนานถึง 3 วัน เมนูขายดี grilled pork taco แป้งตอร์ติยาผักโขม ด้านในเป็นไส้หมูย่างผัดกับเครื่องเทศเม็กซิกัน ทานคู่กับซอสสเต็ก ปิดท้ายด้วยน้ำส้มชะมอย ใส่ซอสพลัมโรยพริกป่นสไตล์เม็กซิกัน น่าทานสักขนาดนี้ไปรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณลิซ่าค่ะเจ้าของร้านลิซต้า ทาโก้ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับพี่ลิซ่าครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ถามก่อนเลยว่าจุดเด่นของลิซต้า ทาโก้คืออะไรครับ
จุดเด่นของ Lista Taco คือเป็นอาหารเม็กซิกันซึ่ง homemade นะคะ แล้วก็รสชาตินี่ ต้นตำรับจากเม็กซิโกค่ะ เพราะเครื่องเทศนี่เราเอามาจากเม็กซิโกเลยไม่มีการแบบทดแทนหรือเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
นำเข้ามาหมดเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าสูตรเอยต้นตำรับเอยวิธีการทำทุกอย่างเราทำเองเกือบทั้งหมดเลย
เกือบทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วรสชาติเด่นๆเลยของอาหารเม็กซิกันนี่มันจะประมาณไหนอะ
ใช่ ก็คือรสชาติก็จะแบบจัดจ้านเปรี้ยว
อืม ค่ะ
แล้วก็ จะไม่หวานแล้วก็ไม่มันค่ะของคนเม็กซิกันก็จะไม่ค่อยทานหวานเท่าไรค่ะแต่เนื้อสัตว์
อืมจริงๆน่าจะถูกใจคนไทยเนาะ
ใช่ใช่
อืม
เพราะมันจัดจ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
จริง แล้วด้วยความเข้มข้นของเขาด้วยนะรวมถึงเวลายืนอะเราได้กลิ่นปุ๊บรู้เลยนี่คืออาหารเม็กซิกัน
หอม
ใช่ค่ะเครื่องเทศเขาก็จะแบบว่าเด่นอย่างเช่นอย่าง
อืม อืม
อืม
พริก ฮาลาเปโญหรือไม่ก็ชิโปเล่ซึ่งเป็นจุดเด่นของอาหารเม็กซิกันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮอ้าวถ้าอย่างงั้นเรามาเข้าทีละเมนูเลยค่อยๆ
โอ้โฮ ดีค่ะ
ได้เลยค่ะ
ไปนะพี่ลิซ่า
<chuckles>
เมนูแรกถ้าไปที่ร้านต้องสั่งให้ได้เลย
เอ่อ ทาโกเลยค่ะ
ค่ะ
Crispy
Crispy Taco
ใช่ค่ะ Crispy Taco ก็จะเป็นแบบว่าแป้งของเราเนี่ยเป็นแป้งกรอบ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ร้านอื่นอาจจะทำด้วยแป้งข้าวโพดแต่ว่าของเราทำมาจากแป้งของ
อืม
Tortilla ค่ะแต่รสืชาติ
อ ม
อืม
จะไม่เหมือนกันใช่
มันแตกต่างยังไงครับแป้ง Tortilla เนี่ยครับ
แป้ง Tortilla ก็จะเป็นแป้งสาลีเอาไปทอดกรอบ
อืม
แล้วส่วนแป้งที่เขาทานกันทั่วไปคือจะเป็นแป้งข้าวโพดค่ะ
อืม หลักๆเลยคือแป้งของทางเม็กซิกันเขาจะใช้อยู่2ตัวนี้ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ค่ะเป็น
ครับ
Tortilla แป้งสาลีกับ Tortilla แป้งข้าวโพดค่ะ
เออ อ๋
อ๋อ
ใช่
ออ้าว
แล้วเวลาเสิร์ฟมานี่เรามาแบบยาวๆอย่างงี้เลยเหรอ
แต่อย่างนี้ก็คือเฉพาะเป็นสำหรับวันอังคารค่ะคนเม็กซิกันก็จะมีวันอังคารเป็นวันพิเศษเขาเรียกว่า
อืม
Taco Tuesday ค่ะ
อืม
อ๋อ
ใช่เพราะปกติเราอะ เมนูเราจะมี4ชิ้นใช่ไหมคะแต่
ครับ
ค่ะ
พอวันอังคารเนี่ยจะมีพิเศษก็คือจะเป็นถาดยาวอย่างงี้เลย
10ชิ้นในราคาพิเศษ
10 ใช่ค่ะ
อ๋อ
อุ๊ย
ใช่
แล้วไส้ล่ะคะมีไส้ไหม
มีไส้อะไรบ้างครับ
ไส้ก็จะมีไส้เนื้อกับไส้หมูค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็เลือกแล้วแต่ว่าต้องการแบบไหนได้
อืม
ค่ะ
เลย
แล้วมีซอสด้วยใช่ไหมครับน้ำจิ้มของเขา
ใช่ค่ะน้ำจิ้มก็จะมีซาลซาเขียวกับซาลซาแดงซึ่งทำมาจากมะเขือเทศกับพริกค่ะ
ว้
โอ้โฮ
ใช่
าวนี่ไง
น่าทานมากกินแล้วก็แบบต้องกัดให้
ใช่ค่ะ
อืม
เต็มคำงี้เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ้าวต่อเมนูต่อไปครับ
ค่ะ ก็คือ Birria ค่ะ
Birria คืออะไรครับอันนี้
Birria ก็คือ Birria ก็คือจะเป็นเนื้อตุ๋นเนื้อ
ค่ะ
อืม
ตุ๋นด้วยพริกของเขาเขาเรียกว่าพริก Ancho มันจะเป็นพริก
อืม
พริกหยวกที่เอาไปตากแห้งแล้วเขาก็จะพิเศษสำหรับเมนูนี้
ครับ
อืม
เท่านั้นข้างในก็จะตุ๋นด้วยหมู
อืม
แล้วก็มี
โอ้โฮ
<chuckles> มีเครื่องเทศจัดจ้านแล้วก็เอาไปฉีกแล้วก็ข้างในก็จะเป็นชีสเยิ้มๆ
ว้าว
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้แป้งเขาจะไม่ได้กรอบจะเป็นความนุ่มไปกับ
เออ นุ่มๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวเนื้อ โอ้โฮ
อืม
ก็คืออาจจะมีกรอบนอกนุ่มในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ อุ๊ยเห็นแล้วน้ำลายไหล
ใช่
สุดยอดจริงๆนะหอมจริงๆใช่ครับอ้าวมา
<chuckles> น่ากินมากเลยอืม
ใช่
ต่อที่เมนูต่อไปบ้างดีกว่า
ก็เป็นChimichanga ค่ะ
อา
Chimichanga ก็จะเป็นแบบ
อันนี้เนาะ
นี่เลยนี่
ใช่ค่ะ
นี่เลยแบบ
เลย
ใช่
นี้
เป็นยังไงครับชิ้นนี้มันทำไมมันถึงได้โรลแปลก
ข้างในก็จะเป็น
ชิม
ไส้ไก่ค่ะ
ๆไส้ไก่
นี่
ไส้ไก่แล้วก็เอาไก่เนี่ยไปอบแล้วก็ย่าง
เหรอครับ อืม
ย่างเสร็จแล้วก็แบบว่าเอาไปผัดกับซอสเขาเรียกว่าซอส Chipotle ค่ะ
อ
อ๋อเห
ื ม
ใช่ใช่ค่ะ
รอเป็นไก่อบแล้วก็โรลอีกทีหนึ่ง
ใช่ๆแล้วก็ไปพันกับแป้ง
แล้วก็มีซอสด้วย
Tortilla
นี่เดี๋ยวขอชิมก่อนคุณผู้
ไม่เคยเห็นน่ะ
ใช่ใช่ลองดูค่ะ
ชม
เออนะเอาจริงๆเป็นเมนูที่อะถ้าเราเห็นเคยเห็นทาโกหรือนาโชเราจะนึกออกแต่อันเนี้ย
ใช่
อืม
พอมาเป็นรูปแบบเนี้ยไม่เคยเห็น
ก็คือ จะได้ทานง่ายๆจริงๆเขาจะเป็นชิ้นใหญ่ๆค่ะแต่
อืม
อืม
ทางร้านเราก็ทำเป็นชิ้นเล็กแล้วก็สามารถหยิบทานได้ง่ายๆเลย
หยิบทานได้ง่ายๆเลยแต่รสชาตินี่สิให้พี่ฝนแชร์ให้ฟังหน่อยเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จะเป็นแป้งนุ่มๆนะคะกรอบ
ค่ะ
อืม
นิดๆแล้วข้างในจะเป็นแบบว่าเนื้อสัตว์เยอะๆเลยไก่ใช่ไหมคะแล้วก็หอมเครื่องเทศมากๆ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ก็จะเผ็ดนิดๆ
ใช่
ใช่ค่ะจะเผ็ดนิดๆจิ้มด้วยซอสของ
ค่ะ อืม
Chipotle เหมือนกันค่ะ
แหม
อร่อย
น่าทานมาก
อร่อยมาก
เนาะอันนี้น่าจะอร่อยเดี๋ยวไปลองทาน
ค่ะ
อืม
กันแต่เราย้อนกลับมาเล็กน้อยครับที่ทาโก้สเต็ก
ได้ ค่ะ
อืม
ตัวนี้เด่นยังไงครับเนี่ย
ก็ตัวนี้จะเผ็ดในบรรดาอาหารทั้งหมดเนี่ยค่ะจะเผ็ดสุดแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยก็จะเป็นแป้งผักโขม
ครับ
อ
ค่ะ
อ๋อสีก็ว่าสีไม่เหมือนคน
ืม
ใช่ใช่ค่ะเป็นแป้งผักโขมแล้วก็ตัวเนื้อสัตว์ก็คือเราจะหมักด้วยแบบเครื่องเทศ
อื่นเขา
แบบ10ชนิดได้แล้ว
อืม
อืม
ก็หมัก2วันแล้วก็ถึงจะไปย่างแล้วก็มาผัดอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ทำไมเขาถึงเป็นได้ว่าเผ็ดสุดในเมนูของร้าน
อืม
เพราะว่า ตัวเนี้ยมันจะมีพริกที่ชื่อว่าพริก อาโบรค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะพริกมันจะเผ็ดเหมือนพริกขี้หนูของบ้านเรามันก็จะ
แสดง
อืม
เผ็ดเผ็ดขึ้นมาเลย
แสดงว่าเวลากินเรากินทาโก้ด้วยแล้วก็กัดพริกไปด้วยอย่างงี้เหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะมันก็จะเข้ากันแล้วก็บีบมะนาวด้วยค่ะจุด
ว้าว
อุ๊ย
เด่นใช่ค่ะ
อืมโอ้โฮน้ำลายไหล
อืมใช
ใช่ใช่
น่าทานมาก
่
ใช่ค่ะ
อาแล้วต่อไปค่ะ
เออ
ต่อไปก็เป็น
ขาดไม่ได้เลย
อืม
นาโชค่ะซึ่งเป็น
นี่
คลาสสิก
เมนูที่บอกว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
ก็ตัวนาโชเนี่ยก็คือจะข้างในก็จะเป็นซอสเขาเรียก chili bean nacho
ครับ
อืม
ราดด้วยชีส
อืม
ชีสของเราเป็นชีส4อย่าง
4อย่างเลย
ใช่ค่ะก็แบบความเข้มข้นก็จะมากขึ้น
แล้วเห็นว่ามี
อืม
นะคะ
เนื้อสัตว์ด้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะก็จะเป็นหมูค่ะ
โอ๊ย
อ๋อเวลาทานก็คือหยิบทานแต่ที่คือ
ใช่ หยิบทาน
จิ้ม
เราเห็นน่ะเวลาปกติเสิร์ฟเป็นถาดเนาะแต่
ค่ะ
ใช่
เนี่ยทำไมเสิร์ฟมาเป็นทรงแบบนี้
<chuckles>
ก็จะได้ง่ายสมมุติว่าคนมาถึงปุ๊บอยากจะแบบเออขับรถเลยอะไรเงี้ยก็มีถือน้ำแล้วก็
ค่ะ อืม
อืม
นาโซอยู่ข้างบน
นี่
นี่ผมขอหยิบโชว์นิดหนึ่งนะ
ก็คือดูดน้ำก็ได้หรือว่าจะจิ้มแบบตัวนาโช
ใช่ก็พร้อม
อืม
กินก็ได
กันใช่ค่ะเขาเรียกว่า
้อืม
ก็ตั้งว่าเป็น grab and go
อ๋อ
grab ไปแล้วก็ go ไปได้เลยค่ะ
ค่ะเหมือนโทรมาสั่งก่อนเนาะแล้วก็พอถึงหน้าร้านรับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อื้อฮือ
โอ้โฮ
อุ๊ยเดี๋ยวค่อยมาเล่าได้ไหมอะ
เป็นไงคะ นาโชนาโช
คือนาโชกรอบมาก
<chuckles>
อืม
นี่ขนาดเขาเอามาตั้งไว้นานแล้วนะ
อืม
<chuckles>
กรอบด้วยความที่ชีสเขาหอมมากๆตัวเนื้อหมูของเขามันก็ละมุนแล้วมันนุ่ม
อืม
เนาะแล้วตัวน้ำอะมันคือน้ำส้มอะไรครับเนี่ย
เป็นน้ำส้มคือน้ำส้มข้างล่างก็เลยเป็น plum sauce ก็เรียกว่าชะมอยค่ะ
อืม อืม
มันคือสายพันธุ์เหรอหรืออะไรครับ
ชะมอยก็คือจะเป็น plum sauce ของคนเม็กซิกันซึ่งเราจะราดข้างล่าง
ค่ะ ค่ะอุ๊ยขอชิม
แล้วก็ แล้วก็ ข้างบนก็คือโรยด้วยผงทาฮีน
อืม
ทาฮีนก็จะเป็นเหมือนพริกกับเกลือเพื่อเม็กซิกันใช่
อา ใช่ผมจะบอกอย่างนั้นเลยคือมันเหมือนน้ำส้มที่มีพริกกับเกลือโรย
อืม
ใช่ค่ะ
มันทำให้ความหวานกลมกล่อมรสชาติทุกอย่างมันเข้ากันมาก
อืม
อย่างงี้ <chuckles>
เนี่ย
ใช่มันคือน้ำส้มที่มีพริกกับเกลือ
จบเลยอะ
ค่ะใช่
เออ
อร่อยแล้วฝนว่ามันเสริมรสชาติของการทานทาโกทานอาหารเม็กซิ
มันก็จะแก้เลี่ยนอะไรได้
จริง
อืม
หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงแก้เลี่ยนของทาโกได้เลยเพราะว่า
ใช่คนเม็กซิกันเขาจะใช้ผงเนี้ยโรยทุกอย่างแ
อร่อย
อื
อา
ม้กระทั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ม
ก็มีเหมือนกัน
ก็โรยใช่ค่ะใช่
โอ้น่าสนใจมากๆ
แต่อีกหนึ่งเมนูหนึ่งที่ไม่คุ้นเคยค่ะเห็นบอกว่าเป็นข้างหน้าเป็นซุป
อืม
เป็นซุปทาโก้ค่ะ
อืม
ใช่ปกติแบบบางคนเนี่ยเขาก็จะบอกว่าใส่แป้ง Tortilla เข้าไปด้วยอันนี้ก็จะคือจะเป็นหมูหรือและเนื้อ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ตุ๋นด้วยเครื่องเทศ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็หมูก็จะเป็น หมูก้อนชิ้นๆทานคู่กับตอร์ติยาค่ะ
อ๋อก็คือเป็นมาในรูปแบบแยกกัน
ใช่
ปกติทาโก้เราจะรู้สึกว่าเขาเอามาใส่เลยแต่นี้เผื่อใครอยากทานแบบมีน้ำๆหน่อยซดได้นิดหนึ่ง
ใช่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  ก็จะเป็นซุปทาโก้
โอ้โฮ
มันก็จะรสชาติเปรี้ยวเผ็ดสองอย่าง
เปรี้ยวเผ็ดไหมคะคุณป๊อปปี้
เฮ้ยรสชาติเขาค่อนข้างแปลกไม่เหมือนน้ำซุปทั่วไปเลยนะตัดภาพนั้นทิ้งไปเลยมีความหอมกลมกล่อมเปรี้ยวอมเผ็ดเบาๆบวกกับ
อืม อืม
ค่ะ
ความใช้ทาโก้จิ้มอะทาโก้มันกรอบ
อืม
ตัวเนื้ออะไรที่เขาใส่ลงไปอะมันนุ่ม
อา
กัดแล้วมันเข้ากันมากมันละมุนลิ้นอะกินแล้วชอบ
โอ๊ย
ชอบ
โอ้โฮ
เออชอบมากเลยเมนูนี้
<chuckles>
เชื่อว่าคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยอยากจะไปทานที่ร้านแล้วพี่ลิซ่าบอกหน่อยค่ะว่าร้านอยู่ที่ไหนคะ
อืม ครับ
ร้านอยู่ลาดพร้าวซอย8แยก9นะคะหรือจะมาทางวิภาวดี22ก็ได้ค่ะ
อืมเปิด
แล้วก็
อืม
ทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันศุกร์กับเสาร์เนี่ยก็จะปิด3ทุ่ม
ค่ะเปิด
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ตอน
11โมงค่ะ
11โมงเช้า
ใช่ค่ะ
ถามสั้นๆเลยไอ้ตัวแถวยาวเนี่ยเฉพาะแค่วันอังคาร
ค่ะ
วันอังคาร
ไหมครับ
วันอังคารเท่านั้นค่ะเท่านั้นค่ะ
เท่านั้นนะ อ้าวไปกันเยอะๆผมบอกเลยว่าอร่อยจริงขอบคุณมากครับพี่ลิซ่า
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับช่วงหน้าฮะโปรจาก Happy Mob นะครับรอคุณผู้ชมอยู่แล้วก็ไทยซ่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนพักสักครู่ครับ
พลาซ่า
ค่ะส่วนวันนี้นะคะไทซ่าค่ะชวนไปกวนข้าวทิพย์ค่ะแล้วไปรำวงย้อนยุคกันต่อนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะไปแซ่บเลยค่ะ
ไทยซ่า ไทยซ่าวันนี้เอาใจนักผจญภัยชอบเที่ยวเขาเดินป่า เตรียมแพ็คเป้แล้วออกเดินทางกันได้เลย อุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลย ประกาศเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากอุทยานปิดให้ธรรมชาติได้พักฟื้นยาวนานถึง 4 เดือนเต็ม ปีนี้รับรองว่าความสวยงามของพื้นป่ากลับมาสวยฟินสดชื่นกว่าที่เคย บนยอดภูเขียวชอุ่ม พันไม้กลับมาเบ่งบานเต็มที่ พลาดไม่ได้กับการตามหาใบเมเปิ้ลสีแดง ชมเส้นทางน้ำตก ชมทะเลหมอกสุดอลังการยามเช้า พร้อมรับลมหนาวแบบฟินๆ งานนี้คุณผู้ชมอย่ารอช้า ชวนแก๊งเพื่อนสายลุยไปพิชิตยอดภู สัมผัสความงามที่ธรรมชาติเพิ่งฟื้นฟู แล้วรับรองว่าจะได้ภาพสวยๆ ไปอวดลงโซเชียลแบบจึ้งๆ แน่นอน ไปต่อกันที่จังหวัดพิษณุโลก ในช่วงฤดูฝนช่วงที่น้ำตกสวยที่สุด พาไปชมความงามของน้ำตกกระดานห่าน ชื่ออาจจะฟังดูแปลก แต่บอกเลยว่าที่นี่คือเพชรเม็ดงามกลางหุบเขาหินปูน ตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะ น้ำตกกระดานห่านเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่ตกลงมาจากยอดเขาหินปูนสูงกว่า 70 เมตร สายน้ำที่ลดหลั่นเป็นชั้นๆ สวยงามไม่แพ้ที่ไหนเลยล่ะค่ะ แม้ตอนนี้น้ำตกกระดานห่านยังไม่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการ แต่วันนี้แซบพาซ่ามีภาพความสวยงามและความสดชื่นแบบเต็ม10ไม่หักมาฝากคุณผู้ชม เปิดเป็นทางการเมื่อไหร่ ไปสัมผัสความสดชื่นนี้ด้วยตัวเองกันนะคะ ไปต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ด ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวงานประเพณีออกพรรษากับงานใหญ่ประจำปี รำวงหรรษาออกพรรษากวนข้าวทิพย์ประจำปี 2568 ที่จัดขึ้นวันนี้ 6 ตุลาคม บริเวณลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ค่ะ ภายในงานมีการประกวดข้าวทิพย์การประกวดประดับประทีปโคมไฟพร้อมตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงรำวงหรรษาฉบับลูกทุ่งย้อนยุค งานเริ่มตั้งแต่ 5 โมงครึ่งเป็นต้นไป และเพื่อให้บรรยากาศได้ feel สุดๆ ขอเชิญชวนทุกคนแต่งกายลูกทุ่งย้อนยุค จัดเต็มเสื้อผ้าสีสันสดใส หรือจะเป็นชุดไทยอีสานเก๋ๆ มาถ่ายรูปมาเต้นรำ มาม่วนซื่นนำกันเด้อค่ะ ปิดท้ายวันนี้ช่อง 3 ขอเสิร์ฟความแซ่บถึงหน้าจอ กับรายการเรียลลิตี้แข่งขันทำอาหารสตรีทฟู้ดสุดมัน Chef Fest Thailand Season 3 ที่ครั้งนี้ยกพล 12 เชฟ ร่วมสร้างตำนานความอร่อยกันที่ตลาดนัดเซฟวันโคราช แหล่งสตรีทฟู้ดชื่อดังแห่งภาคอีสาน สัปดาห์นี้เดือดกว่าที่เคย เมื่อเชฟแต่ละทีมต้อง reimagine เมนูอาหารอีสานสุดฮิต อย่างส้มตำและหมี่โคราช ให้กลายเป็นสตรีทฟู้ดสุดสร้างสรรค์ ติดตาม Chef Fest Thailand Season 3 ได้ทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 3 โมงทางช่อง 3 ห้ามพลาดกันนะคะ
อุ๊ยป๊อปปี้น่าไปมากเลยร้อยเอ็ดอ่ะกวนข้าวทิพย์เพราะว่าเราถนัดเรื่องกวน
อืม อันนั้นกวนจิตกวนใจแล้วอันนั้นไม่น่าไม่ถนัดทางนั้นฮะ
แต่น่าไปจริงๆนะ
แต่น่าไปครับผมนี่ตอนนี้พี่ๆข่าวสีมารอแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเดบิวต์กี่โมงเนี่ย
ฮะอะไรนะฮะ
เดบิวต์กี่โมงเนี่ยทำไมผมตรงนี้
โอ้ยไม่เป็นไรครับไม่รีบครับไม่รีบครับ
ไม่รีบ
แนะนำทุกคนค่ะน้องใหม่น้องมาวินจ้า
ครับครับ
นี่
อ๋อ
เปลี่ยนบ้างอะไรบ้างครับ
โอ้โห
โอเคนานๆมาทีอ่ะแล้ววันนี้นะคะ
ครับ ฮะ
เรื่องราวที่น่าสนใจของข่าวสามสีของเราก็คือไม่อยากให้พลาดเลย
ครับ
เพราะว่าเราจะได้สัมภาษณ์กันสดๆนะคะ กับเหล่านักแสดงจากละครเรื่องแสนรักที่เข้มข้นมากใกล้จะลาจอแล้ว
ใช่อีก 2ตอนสุดท้ายครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ค่ะ
นี่รอดูได้เลยนะครับละครนะฮะแต่ก็ต้องยินดีด้วยนะครับแมนยูนะฮะแหม
โอ้โห
นะฮะโอ้โห
<laughs>
โอ้ใหม่เนี่ย
พูดแล้วยาวเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหลำเมนสุดยอดเลยยอดเลย
อ่ะแล้วชวนพี่ๆไปร้านนี้ด้วยนะคะถ้า
แหม ครับผม
โอเค
เออน่า
ชอบอาหาร
ค่ะ
กินมากเลยอ่ะ
เม็กซิกันนะคะคือลิสต้าทาโก้ลาดพร้าว
ครับ โอเค ครับ
ใช่
ซอย 8
ถูกต้อง
ต้องโดน
ไปกันเยอะๆครับวัน
นี้เลย
ขอบคุณมากครับ
นี้หมดเวลาแล้วครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พลาซ่า